ก็ตามคำเรียกร้องนะครับ พี่ๆอาจารย์ทุกท่านถามมาหลายท่านมากว่าจักรนารายณ์เข้าเมื่อไหร่ วันนี้เข้ามาแล้วครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลายเสมาครึ่งใบ ลายจักรนารายณ์และลายนาคเกี้ยว อย่างละสามเล่ม ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย วันนี้มาในธีม ไม้ขนุนล้วนๆ ติดตามชมได้ในคลิปเลยครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก็พี่ๆอาจารย์ทุกท่านถามมาหลายครั้งว่าจักรนารายณ์เข้าเมื่อไหร่ ตอนนี้จักรนารายณ์เข้าแล้วนะครับ แล้วก็มาทางนาคเกี้ยว แล้วก็เสมาครึ่งใบด้วย ตอนนี้สต็อกที่มีอยู่คือครบห้าแบบห้าลายนะ ท่านใดอยากได้แบบครบชุดนะ ก็ทักมาถามได้ เบื้องต้นฝากกดไลค์ กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน วันนี้ผม KC บารมีพุทธสโรจะพาทุกท่าน ศึกษาและสะสมมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม้ขนุน ไม้ขนุน หนุนนำ หนุนทรัพย์ หนุนดวงชะตา หนุนอะไรก็แล้วแต่ หนุนนอนก็ดี เอาไปไว้ใต้หมอนนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ป้องกันคุณไสยมนต์ดำข้ามแม่น้ำลำคลอง ดีนักแล กรันมีดอุดมวลสาร อุดมวลสารชัดเจนทุกเล่ม รับประกันแท้ ทุกกรณี เดี๋ยวเราเริ่มจาก ยอดนิยมตอนนี้ที่กำลังตามหากันก็จะเป็นจักรนารายณ์จักรนารายณ์กงจักรของพระนารายณ์ ด้ามฝักเป็นไม้ขนุน ไม้ขนุน ไม้ขนุน ตายพายหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่เห็นต้นครับ แหมเป็นแหมสามกษัตริย์เทียมยกคิ้ว แหมเต็มเงาวิบสวยงามนะ มีดใหม่ ตอกลายจากนารายณ์ด้ามแน่น ตับ ท่านใดปิดวันนี้มีจีวรให้ด้วยเห็นไหม การตอกลายกงจักรของพระนารายณ์ สวยงามเข้มขลัง กระบองท้าวเวสสุวรรณนี่ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนสองห้าหกหก สวยงามผมให้ชมสามเล่มเลย ในขณะที่ผมทำคลิปเนี่ย มีพี่คนหนึ่งอ่ะปิดไปแล้วหนึ่งเล่มด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้จักรนารายณ์เหลือ เหลือกี่เล่มเหลือสองเล่ม นี่จักรนารายณ์ตอนนี้เหลือสองเล่มก็จะเป็น เล่มนี้กับเล่มนี้ ใช่ ใช่ไหมใช่ดิ อ้อจากจาก จากจากนารายณ์มีสี่เล่มโอ้ขอขอโทษครับจากนารายณ์มีสี่เล่มก็จะเหลือสามเล่มก็จะมีสองโค้ดหนึ่งเล่ม และที่เหลือจะเป็นหนึ่งโค้ดหมดเลยก็นี่ ทักมาได้เลย มีสองโค้ดว่างหนึ่งเล่มนะสองโค้ดนะผมเอาราคาเดียว หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่จากนารายณ์นี่ เล่มนี้จองแล้ว ติดจองรอโอนก็ท่านใดปิดไปผมจะพันจีวรไว้ให้ที่ด้ามท่านใดไม่ได้จีวรไปทักมานะครับเพราะว่าจีวรผมเสกตั้งแต่ปีหกสามได้มาเยอะพอสมควร เยอะมากอ่ะ เยอะจนทำพาได้หลายรุ่นอ่ะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน จักรนารายณ์ปีสองห้าหกหก ท่านใดมองหาใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับประกันแท้ตลอดชีพรับประกันแท้ทุกกรณี ไม่รับเช็คเก๊แท้ท่านใดส่งวัตถุมงคลมาแบ่งบูชานะท่านจะให้ผมเช่านะท่านแจ้งราคามาเลยท่านส่งรูปมาปุ๊บท่านแจ้งมาเลยแจ้งเสร็จถ้าผมตกลงปิดท่านส่งของมาได้เลยของถึงผมเช็คของโอนให้ประมาณนี้เลย ท่านซื้อขายผมท่านได้ของแน่นอนไม่ว่าท่านจะปิดผ้าผมท่านก็ได้ของแน่นอน ท่านส่งผ้ามาขายผมท่านก็ได้เงินใช้แน่นอน ท่านใดมีราคาตรงกันนะครับ รับให้หมดอ่า ก็จบไปแล้วกับจักรนารายณ์ต่อมาจะเป็น เสมาครึ่งใบเสมาครึ่งใบเนี่ยจะเป็นลายที่หายากที่สุดนะครับจะเป็นลายที่หายากที่สุด ซึ่งทำมาจำนวนน้อยมากยิ่งถ้าเป็นปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองเนี่ย ยากมากผมบอกเลย ยากจริงๆ นะสวยงามเข้มขลังจักรนารายณ์เนี่ยไอเสมาครึ่งใบเนี่ยจะเป็นการตอกลายเสมาครึ่งใบทั้งสองฝั่งนะ และจะตอกคำว่าหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเช่นกัน เสมาครึ่งใบเนี่ยผมก็เอาราคาเดียวกันนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน อ่ะเป็นไม้ขนุนสองเล่มเหมือนกันก็มีสองโค้ดหนึ่งโค้ดท่านใดทักมาแจ้งได้เลยครับเสมาครึ่งใบสองโค้ด อ่ะหรือโค้ดเดียว หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมาสวยงามนะ ผมให้ชม นะ เสมาครึ่งใบ เสมาครึ่งใบเนี่ยเป็นลายที่หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยได้ร่ำเรียนวิชามาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะวิชาลายเสมาครึ่งใบเนี่ยเป็นวิชาที่หลวงพ่อพัฒน์ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเหมือนกับมีดวาระวันเกิดหนึ่งร้อยสองปีที่ตอกลายเสมาครึ่งใบเช่นกันแต่ท่านใดไม่มีทุนไปเก็บมีดวาระ วันเกิดหนึ่งร้อยสองปีให้เก็บเป็นแบบนี้แทนรับประกันแท้ทุกกรณีไม่รับเช็คเกแท้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเป็น ต่อมาเราดูเป็นนาคเกี้ยวนะครับ หน้าหน้าหน้าเกี้ยวมีเข้ามาอีกสามเล่มประมาณนี้เลย นี่ สามเล่ม ก็หน้าเกี้ยวเหมาะกับการใช้ทำน้ำมนต์ ของหลวงพ่อเดิมนี่ไว้ทำน้ำมนต์ยิ่งดีเลยหน้าเกี้ยวนี่ประมาณนี้เลยนี่ใบสวยงามนะอ่ะมีสองโค้ดเช่นกันนะ นะ นะสวยหน้าเกี้ยวก็สวย หน้าเกี้ยวเป็นลายยอดนิยมนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อไหนส่วนมากจะทำหน้าเกี้ยวกันเยอะนะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเห็นปะหลวงพ่ออื่นก็จะทำ หน้าเกี้ยวหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามย้อนยุคก็จะเป็นหน้าเกี้ยวเช่นกันนี่เห็นปะ สวยงามเข้มขลังอ่า ประมาณนี้เลย สุดท้ายนี้ ชมโค้ดกันก่อนจากกันโค้ดโค้ดโค้ดปีหกหกนี่ ไม่ว่าจะโค้ดเดียวหรือสองโค้ดนะ รับประกันแท้ให้รับประกันแท้ดูแลให้ตลอดชีพนะ ทักมาได้เลยนะครับยินดีรับใช้ให้บริการนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ผมให้ดูทุกเล่มเลย ให้ดูทุกแบบเลยนะ อืมอ่ะยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย ผม KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนนึกถึงมีดหมอนึกถึง KC บารมีพุทธสโรครับ สวัสดีครับ